เกมระทึก แมตช์ช็อกโลก วอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก ไทยเป็นต่อ ถ้าชนะคะแนนพุ่งกระฉูด ญี่ปุ่นศึกหนัก ถ้าเสียเซตคะแนนลดฮวบ ก่อนการแข่งขันมีการวิเคราะห์คำนวณคะแนนวอลเลย์บอลชายไทยญี่ปุ่นเทียบหมัดต่อหมัด ในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 เริ่มนัดแรกวันพรุ่งนี้ใครที่มีโอกาสชนะมากกว่ากัน และถ้าไทยชนะญี่ปุ่นจะได้บวกเพิ่มกี่คะแนน โดยในการแข่งขันในครั้งนี้ประเทศอิหร่านรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพพร้อมรับอีก 17 ชาติร่วมชิงความเป็นหนึ่ง ระหว่างวันที่ 19-26 สิงหาคม โดยทีมวอลเลย์บอลชายไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชปาร์คกีวอน ตอนนี้ฟอร์มกำลังพีคได้แชมป์ AVC เกือบมีลุ้นได้ไป VNL 2024 จับสลากรอบแรกได้อยู่กลุ่ม B เจองานหินพบกับญี่ปุ่น อุซเบกิสถาน โดยในเกมนัดแรกวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเจองานสุดหินพบกับมือวางอันดับหนึ่งแห่งเอเชีย อย่างทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 19 สิงหาคม เวลา 16:45 น.ตามเวลาประเทศไทย โดยถ้าไทยชนะญี่ปุ่นจะได้บวกเพิ่มกี่แต้ม ในกรณีที่ไทยองค์ลงทั้งทีม ตบญี่ปุ่นคว่ำ3เซตรวด จะได้คะแนนสูงถึง 17.04 คะแนน ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 54 ของโลก ส่วนญี่ปุ่นโดนลบไป 17.04 เช่นกัน กรณีที่ 2 ญี่ปุ่นได้เซตจากไทยเพียงเซตเดียว โดนลบไป 14.86 แต้ม ซึ่งแต้มนั้นย้ายมาอยู่ข้างไทยกรณีสุดท้าย สูสีจนถึงเซต 5 และไทยพลิกชนะไป จะได้มาเยอะเช่นกันที่ 16.67 คะแนน ถ้าไทยแพ้ญี่ปุ่นจะโดนลบกี่คะแนน ถ้าไทยแพ้แบบราบคาบ 3 เซตรวด จะโดนลบแค่ 0.46 แต้ม ญี่ปุ่นก็ได้บวกเพิ่มน้อยมากเช่นกัน ถ้าไทยฮึดสู้มาได้ 1 เซต จะโดนลบไปเพียง 0.01 คะแนน และกรณีสุดท้าย แพ้เซตตัดสินก็โดนลบ 0.01 แต้มเช่นกัน จะเห็นได้ว่าไม่ว่าออกมาหน้าไหนไทยค่อนข้างจะเจ็บตัวน้อยหน่อย ถ้าชนะก็ได้กำไรเยอะมาก ที่เป็นเช่นนั้นเพราะความต่างของอันดับโลกที่ปัจจุบัน หนุ่มแดนอาทิตย์อุทัย พุ่งทะยานไปอยู่อันดับ 5 พ้นพวงจากการเข้าไปเล่นถึงรอบชิงชนะเลิศ ขณะที่ไทยอยู่อันดับที่ 60 และจากสถิติพบกันก่อนหน้าอย่างน้อย 10 ปีย้อนหลังไทย ยังไม่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นลงได้เลย ถ้านับสถิติย้อนหลังกลับไป 5 แมตช์หลังสุดในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติแล้วทีมชาติไทย ได้เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งผลการแข่งขันเป็นดังนี้ เมื่อวันที่ 12 เดือน 8 ปี 2022 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 23-25 24-26 และ 11-25 ในเอเชียนคัพ ในวันที่ 14 เดือน 9 ปี 2019 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 19-25 20-25 และ 13-25 ชิงแชมป์เอเชีย ในวันที่ 14 เดือน 7 ปี 2017 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 12-25 18-25 และ 16-25 ในชิงแชมป์โลก และวันที่ 28 เดือน 9 ปี 2014 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 22-25 22-25 และ 17-25 ในเอเชียนเกม และวันที่ 23 เดือน 8 2014 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 2-3 เซต 23-25 24-26 25-23 25-16 และ 11-15 ในเอเชียนคัพ จากสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุด พบว่านักตบแดนประดิบสุดแข็งแกร่งเอาชนะหนุ่มไทยไปได้ทุกครั้ง รวมไปถึงการพบกัน 4 ครั้งล่าสุด พวกเขาไม่เสียเซตให้ไทยเลยแม้แต่เซตเดียว ซึ่งสถิติบอกได้ชัดเจนว่าลูกยางไทยเสียเปรียบเป็นอย่างมาก ครั้งนี้จึงน่าจะเป็นนัดประวัติศาสตร์ให้คนไทยได้ร่วมเชียร์ ให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไทยพลิกเอาชนะได้เป็นครั้งแรก สามารถติดตามชมได้เวลา 16:45 น.เป็นต้นไป ของวันที่ 19 สิงหาคม สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ถ้าแต้มเราถึง 20 ก็คือปังมากแล้วนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชุดนี้บอกตรงๆนะครับ พร้อมเชียร์สุดๆ และมาเจอทีมชาติไทยด้วย เอาเป็นว่าเชียร์ทั้งสองทีม ดีใจมากๆที่ทีมชาติไทยได้เจอชุดใหญ่ของญี่ปุ่น สนุกแน่นอน FC ทั้งคู่เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกประเทศอาจต้องใช้ชุดใหญ่เลย เพราะทุกคะแนนมีผลต่อคะแนนไปโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หนุ่มแดนประดิษฐ์จัดหนักจัดเต็ม หนุ่มไทยสู้ๆนะ เอาให้อยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาส่งชุดใหญ่เราก็ชุดใหญ่เหมือนกัน เขาคงเล็งเห็นแล้วว่านักตบชายไทยเราก็ไม่น่าประมาทได้เช่นกัน เขาถึงส่งชุดใหญ่มา ส่วนเราก็จะได้ฝึกฝีมือกันไปอีกขั้นหนึ่งด้วย น้องๆนักตบชายไทยเราสู้ๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ญี่ปุ่นชุดใหญ่เก่งมากเลย ไม่แน่เหมือนกันต้องรอดูลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยเราได้เซตหนึ่งก็นับว่าสุดยอดแล้วนะ เห็นผู้เล่นแล้วจะได้รู้ว่าทีมชาย VNL เขาเล่นกันยังไง จะได้ฝึกฝนให้แกร่งมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คิดว่าเขาจัดชุดใหญ่เพราะไม่ประมาทไทยเพราะเราคือตัวแทนเอเชียเพื่อเลื่อนชั้นไป VNL 2024 ก็เลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะสิ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เหงียนมั่นหน้าขั้นสุดหวังติดท็อป 3 เขี่ยไทยและเกาหลีใต้แฟนเหงียนบางกลุ่มฟาดกลับโดนดับมั่นผ่านเกาหลีให้ได้ก่อนหวังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลหญิง Vietnam มุ่งสู่ชิงแชมป์โลก สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงศึก AVC Cup 2023 ชิงแชมป์เอเชียในระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน นาชาติชายฮอลและ MMC ฮอลเดอะมอลล์โคราช ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยวันที่ 30 สิงหาคม วอลเลย์บอลทีมชาติไทย จะลงสนาม นัดแรกพบกับออสเตรเลีย เวลา 18 นาฬิกาที่สนามชาติชายฮอลล์ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 หรือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 มีทีมที่เข้าร่วมรายการแข่งขันทั้งหมด 14 ประเทศ โดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มดังนี้กลุ่ม A 1 ไทยเจ้าภาพ 2 ออสเตรเลีย 3 มองโกเลีย กลุ่ม B 1 ญี่ปุ่น 2 อิหร่าน 3 อินเดีย กลุ่ม C 1 เกาหลี 2 ไต้หวัน 3 Vietnam 4 อุซเบกิสถาน กลุ่ม D 1 จีน 2 คาซัคสถาน 3 ฮ่องกง 4 ฟิลิปปินส์ โดยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความในกลุ่มของวอลเลย์บอลว่า สื่อเพจ Vietnam บอกทีมชาติ Vietnam มีโอกาสสูงที่จะติดท็อป 3 ในรายการชิงแชมป์เอเชีย ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ในวันที่ 30 สิงหาคมถึง 6 กันยายน ที่จะถึงนี้หวังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลหญิง Vietnam ด้วยการได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี 2025 เป็นครั้งแรก แฟน Vietnam บางคนบอกว่าผ่านเกาหลีใต้ให้ได้ก่อน ทั้งนี้สื่อ Vietnam หวังว่าจะสามารถล้มได้ทั้งไทยและเกาหลีใต้ เพื่อติดท็อป 3 ในรายการนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ทีมไทยเราเองต้องไม่ประมาทเพราะเป้าหมายของทุกทีม คือการได้ไปชิงแชมป์โลก และมีอันดับคะแนนที่สูงขึ้น ทั้งนี้เพราะรายการนี้มีการเก็บคะแนนสะสมจาก FIVB หมายเหตุในรายการชิงแชมป์โลกปี 2025 จะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 32 ทีมจากเดิม 16 ทีม โดยมีเงื่อนไขดังนี้ 1 ต้องเป็นเจ้าภาพ 2 ทีมที่เป็นแชมป์โลกไปป้องกันแชมป์ 3 ทีมที่เป็นแชมป์ระดับทวีปและอันดับ 2 3 และข้อ 4 ทีมที่อยู่ในอันดับ 1-15 ของโลก สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ทุกทีมน่ากลัวหมด เราไม่ประมาทคู่แข่งเพราะทุกทีมก็เตรียมตัวมาสู้เพื่อหวังชนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนาดแข่งในบ้านตัวเองแท้ๆกองเชียร์เยอะๆยังกินแห้วเลย นี่มาแข่งบ้านเขาแท้ๆแฟน Vietnam ยังปากแจ๋วไม่เคยเจียมตัว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์เหงียนนี่คุยโม้คุยโตตลอดโคตรหมั่นไส้ กองเชียร์เลยบอกตรงๆ แต่ชอบนักกีฬาของเหงียนนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาผ่านเกาหลีใต้ก่อนค่อยฝันดีไหม ยังมีไต้หวันอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพ้อเจ้อจริงๆ ขนาดยังไม่ผ่านเราแล้วจะเอาอะไรไปงัดกับเกาหลีและญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะไทยไปได้ไม่กี่ครั้ง ก็ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว มั่นมาจากไหนกันเนี่ยเหงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอบ 4 ทีมสุดท้ายจีนญี่ปุ่นไทย คาซัคสถานส่วน Vietnam เกาหลีใต้ ได้แค่รอบ 8 ทีม ตามความคิดของผมนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สื่อไร้คุณภาพขี้อิจฉาขี้โม้ขี้ดูถูกตอนนี้อินโดก็ด่าเวียด ในอาเซียนเวียดนี่ขยันหาเรื่องไทยมากที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในความคิดของผมเกาหลีน่าจะชนะ Vietnam ได้ไม่ยาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาคงต้องหนีไทยสุดชีวิต ต้องเป็นที่หนึ่งในสายตอนแรกคิดว่าจะผ่านไทยง่ายกว่าเกาหลี เหงียนขนาดใช้ชุดที่อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มสุดๆ คว้าแชมป์สโมสรเอเชีย คว้าแชมป์ไปคัดเลือกเนชั่นลีก แต่พอมาเจอไทยล่าสุดเจอไทยไป 3 นัด แพ้ทั้ง 3 นัดติดๆ ทั้งนอกบ้านและคาบ้าน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สาวเงียนอาจไม่ได้เข้ารอบ2ก็ได้ อย่าคิดว่าจะง่ายขนาดนั้นนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิดหรอครับว่าเกาหลีใต้จะยอมให้ผ่านง่ายๆ ยังไงเสือตัวที่ 4 เอเชีย ยังมีลายอยู่ จะเอารายการ VNL มาวัดไม่ได้เพราะนั่นเป็นรายการระดับโลกแล้ว เสือเอเชีย จีนญี่ปุ่นไทย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ